หนีครับ
เฮ้ยอย่ามาว่าลูกค้าฉันนะ ฉันทนไม่ไหวกับแกแล้วนะ ไอ้นกแก้ว แกทำงานดีๆไหม
ผู้จัดการค่อนข้างขี้บ่นนะครับ ฉันขอลาออก กราบสวัสดีทุกคนนะอยู่ Kunchai Gamer วันนี้จะเล่นแบบปั๊มน้ำมันนะมันจะเป็นงั้นอย่าลืมไปติดตามรับชมกันได้ครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำงานกันดีกว่านะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นเวลากลางคืนนะครับ ก็ไม่มีคนมาใช้บริการปั๊มน้ำมันเราเลยนะครับ ก็เราทำอะไรดีนะครับ แล้วก็มาเช็ดกระจกปั๊มกันดีกว่านะครับ ก็เผื่อลูกค้ามานะครับเขาจะได้คิดว่าร้านเราสะอาดนะครับ ก็เราก็เช็ดกันดีกว่านะครับเนี่ยเราเป็นพนักงานที่ดีนะครับ หัวหน้าอย่าไล่เราออกนะครับ เราก็เป็นพนักงานที่ดี ว้าวได้เงินน้อยมากเลยนะครับ โอเคแล้วก็เช็ดกระจกสองข้างทางไปเลยนะครับ เช็ดกระจกไปเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีเบคอนนะครับ เบคอนก็คงไม่พอใจมั้งมาแย่งเราเช็ดกระจกนะครับ นี่ใครเนี่ย นี่เป็นพนักงานแบบแถวทำความสะอาดปั๊มมั้งทุกคน โอเคนะครับเขาก็ใส่ชุดดูเหมือนตรงนี้จะพังนะครับทุกคน ตอนนี้ก็จะเช้าแล้วนะครับทุกคน ตรงนี้นะครับ ก็เขายังไม่ได้ซื้อเลยนะครับ ร้านเราค่อนข้างพังพอสมควรเลย โอเค ตอนนี้เราก็มีน้ำมันอยู่ที่ประมาณ72 ลิตรนะทุกคน ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ ใครเนี่ยใส่ชุดสีเหลืองๆ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นแบบฟอร์มมั้ง โอเค ไอ้นี่ผู้จัดการนี่ใส่เสื้อสีม่วงๆนะครับ เอ้ย auto save โอเค auto save เรียบร้อยนะครับ โอเค ใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ปั๊มน้ำมันเราใกล้จะเปิดเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน หวังว่าจะมีลูกค้ามาใช้บริการปั๊มน้ำมันเรานะครับ ก็ตอนนี้ดูเหมือนว่ากี่โมงแล้วเนี่ย 8:30นะทุกคน โอเค ผมหวังว่าร้านคงเปิดเร็วๆนี้นะครับทุกคน มันไม่ใช่ร้านดิพูดผิดปั๊มน้ำมัน โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอลูกค้ามานะครับ ใช้บริการปั๊มน้ำมันเรานะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ถือที่เช็ด โอเค ลูกค้าคนแรกมานะ เป็นรถตู้คันสีฟ้านะทุกคน โอเค แล้วก็เติมไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็แล้วก็เช็ดกระจกด้วยนะครับ อ้าว มีคนแย่ง โอเคนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรารอลูกค้ากันต่อไปเลย มาแล้วนะครับ รถตู้คันสีขาวนะครับ ก็เขาต้องการน้ำมัน7 ลิตร โอเค ก็เติมไปเลยนะครับทุกคน โอเค ก็ นี่แหละนะครับ ชีวิตของพนักงานปั๊มน้ำมันนะครับทุกคน ก็ค่อนข้างยากอย่างนี้แหละครับ ได้เงินโคตรน้อยเลย โอเค นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะทุกคน โอเค นี่เราก็ได้นะครับ ทุกเงินแล้วนะครับแต่ได้เงินทีละบาทนี่ค่อนข้างยากนะทุกคน โอเค finish นะครับ โอเคได้แล้ว แล้วก็เป็นคนเอา แล้วก็เอาหัวใจออกเลยนะทุกคน โอเคนะครับ ก็เราก็จะทำไงดีกับรถคันสีขาวนี้ดีเขายังไม่ขับออกไปเลย สงสัยเขายังซื้อของในร้านยังไม่เสร็จมั้ง ร้านอะไรเนี่ย พูดผิดอีกแล้ว
ให้ตายแต่คุณนกแก้ว ทำไมแกถึงพูดผิดตลอดเลย
โอเค เมื่อกี้ผมโดนเทศนาพักใหญ่นะทุกคน
คราวหลังแกก็อย่าพูดผิดอีกแล้วกันนะ ไม่งั้นคนดูหายหมด
โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันให้กับรถคันนี้ต่อเลยนะครับ ก็รถคันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างสกปรกพอสมควรเลยนะ เอาเราเช็ดไม่ได้ทุกคน เราไม่มีที่เช็ดกระจกนะครับ ก็โอเคนะเดี๋ยวข้ามไปก่อน เรามาเติมน้ำมันให้คนนี้ก่อน คนนี้อะไรเนี่ย แม่พูดผิดอีกรอบนะครับ ทุกคนพูดผิดชีวิตเปลี่ยนเลย โอเคนะครับ เราก็เติมน้ำมันให้กับคันนี้ต่อเลยนะครับทุกคนก็ โอเคนะครับเราก็ที่เช็ดกระจกมาเรียบร้อยแล้วโอเคนะครับ เราก็เช็ดคันนี้ก่อน โอเคเช็ดไปเลยนะทุกคน โอเค จุ่มเช็ดแล้วครับ เช็ดเลยเช็ดเลย โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา2 โมงนะครับ ก็ยังไม่มืดนะครับ ก็ยังไม่เราก็ยังทำงานต่อนะครับ วันนี้ผมมาสมัครงานแค่1วันนะทุกคน ก็พรุ่งนี้ผมก็จะลาออกจากงานนี้แล้วนะครับ เพราะว่างานนี้รู้สึกเหมือนว่าได้เงินน้อยเกินไปนะครับ ไม่คุ้มกับการทำงานนะทุกคน ผมจะลาออกไปทำ YouTube ดีกว่านะครับ ได้เงินเยอะ โอเค ผมคิดว่างานนี้ไม่เหมาะกับผมแน่นอน อ้าว ผู้จัดการซื้ออะไรเนี่ยนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยมาใส่ใจเรื่องดูเหมือนเขาไม่ซื้อถังน้ำมันเพิ่มแล้วตอนนี้ น้ำมันเราก็จะหมดปั๊มเรียบร้อยแล้ว ผู้จัดการก็ไม่เอาไหนเลย เอาจริงๆนะ
แกอย่ามาว่าฉันนะ ไม่งั้นฉันไล่แกออกแน่นอน
โอเคเราไม่ว่าแล้วนะทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็เช็ดกระจกไปนะครับ ตามหัวหน้าสั่งนะครับ ก็เขาไม่ค่อยโอเคนะครับ เราก็ขึ้นไปยืนบนรถคันนี้เลยนะทุกคน นี่นะมารยาทที่ดีนะต้องทำอย่างนี้นะทุกคน อ้าวเขาซื้อแต่ของใช้นะครับ ของใช้เนี่ย โอเคนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ แล้วก็เติมน้ำมันต่อนะครับ ก็หลังจากที่ผมพูดผิดไปมากกว่าล้านครั้งนะครับ ก็เราก็ทำการ ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงแล้วนะครับ ทุกคนหัวหน้าไม่ให้ผมพักเลยนะครับ ก็ให้ผมทำงานอยู่อย่างนี้ครับตลอดเลย โอ้ ผมไม่น่ารับงานเลยเนาะเดี๋ยวเที่ยงคืนของวันนี้ผมก็จะลาออกแล้วทุกคน ผมมาทำงานแค่1วันนะครับ ทุกคนก็อย่าเอาอะไรมากนะครับ1วันที่แสนโหดนะครับ หัวหน้าให้ค่าจ้างอันน้อยนิดของผมนะครับ ไม่พอกินข้าวนะทุกคน แค่ 0.8 บาทนะครับ น้อยมากๆเลยนะทุกคน โอเค แล้วก็เติมน้ำมันให้รถตู้คันนี้ต่อนะครับ โอเค คันนี้เป็นไงบ้างครับ เอาหัวใจออกกันดีกว่า โอเค ตอนนี้เวลาเย็นแล้วนะทุกคน6 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะใส่ใจแต่ในตัวร้านนะครับ และผมมานั่งทำงานตากแดดตากลมอย่างนี้นะครับ คุณคิดว่าจะเอาไงกับหัวหน้าดีครับ ก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ด้วยนะทุกคน โอเค นี้เราก็ไม่ได้ว่าถึงหัวหน้านะ เพราะมันเป็นเรื่องในเกมนะครับ อันนี้ก็ปล่อยไปนะครับ โอเค ตอนนี้ดูเหมือนว่า เราควรจะต้องไปทำงานข้างในแล้วแหละนะครับทุกคน เราทุกคนครับ เราเจอรถคันหนึ่งนะครับ เติมน้ำมันแค่3 ลิตรเองนะครับ และดูรถดีครับทุกคน แต่งซะสวยนะทุกคน คืออย่างนี้ต้องมีเงินเดียวทำไมคุณจนอย่างนี้ครับ
เฮ้ยอย่ามาว่าลูกค้าฉันนะ
โอเคนะครับ ก็ดูเหมือนว่านะครับ เราควรเช็ดกระจกให้รถคันนี้นะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างสกปรกพอสมควรเลยนะ
เอาอีกแล้วนะไอ้นกแก้ว
โอเคนะครับ เราก็เช็ดกระจกให้รถคันนี้ไปเลยนะครับ ก็ รถก็ค่อนข้างนะครับ สกปรกนิดนึงนะครับ ก็จะไม่พูดอะไรมากเดี๋ยวผู้จัดการด่าผมอีกนะครับ ก็ผู้จัดการก็เป็นคนประมาณนี้แหละครับทุกคน
ฉันทนไม่ไหวกับแกแล้วนะ ไอ้นกแก้ว แกทำงานดีๆไหม
โอเคนะครับ อีก1ชั่วโมงเราก็จะได้ออกจากงานนี้แล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมก็ไม่อยากจะมาทำงานที่นี่แล้วนะ แต่ว่าเหมือนมีเพื่อนเสนอมานะครับ ก็ผมเลยมาทำนะครับ แต่ผู้จัดการค่อนข้างขี้บ่นนะครับ โอเค พอกันที ฉันขอลาออก